สวัสดีค่ะ เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายนงค์พามาเบิ่งมีดขอปากนกแก้ว มีดขอปากนกแก้วไว้ถางหญ้า ถางป่า ไว้ถางหญ้าอยู่คันแทมันน่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งอันแรกอันนี้ นี่ 3 คูณ 10 นิ้ว 3 คือความกว้าง 10 นิ้วคือความยาว ราคา 400 บาท อันนี้ 400 บาทเด้อพี่น้อง 400 บาท คมคมพี่น้อง สัน 4-5 มิลนะพี่น้อง สันนี่อยู่ 4-5 อ่ะ ต่อมา มาเบิ่งอันนี้ค่ะ เฮ็ดเจ้าเดียวเหรอคะนี่ เจ้าเดียวเพิ่นสั่งมา อันนี้ก็ 3 คูณ 10 นิ้ว ราคา 400 บาท อันนี้ก็ 400 บาทนะพี่น้อง สัน 4-5 มิลคือกันนะคะพี่น้อง คือกันหมดพี่น้อง เฮ็ดจากเหล็กแหนบ รับประกันคุณภาพพี่น้อง ยายนงค์รับประกันคุณภาพทุกชิ้นงานเลยพี่น้อง รับประกันมันเป็นหยังก็เคลมได้ อันนี้ได้เลยค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นแล้ว พี่น้องอยากได้มีดโต้ มีดขอ มีดขอหวด ขอปากนกแก้ว อยากได้มีดโต้ มีดแหลม มีดบังตอ มีดตอกขวานเสียม โทรมาหายายนงค์ได้ที่ 0934963852 พี่น้องเข้าไปรับชมในสองช่องทาง ทางยูทูบ ทางเพจเฟซบุ๊ก เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ มื้อนี้ยายนงค์พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ